โรสวาไรตี้ขยี้ข่าวดราม่าทุกเรื่องราวที่นี่ทุกวัน
อุ้ยตอนนี้นะครับบ้านแทบแตก อ่านะครับตอนนี้ก็หยวกเน่านะครับออกมาสอนผู้ใหญ่แล้วออกมาสอนผู้นงผู้นำแล้วนะครับ เอฟ ซี นะครับนะ อ่าถ้าเอาไม่อยู่เดี๋ยวจะบอกให้นะควรทำยังไงอ่าถ้าผู้ใหญ่เอาไม่อยู่ควรต้องไปปรึกษาได้ อ่าต้องไปปรึกษากำนันถ้ากำนันเอาไม่อยู่อ่าต้องไปปรึกษาในอำเภอถ้าในอำเภอเอาไม่อยู่ไปปรึกษาผู้ว่า อ่านี่นะคะปัญหามันเป็นแบบนี้ค่ะถ้าคุณเอาไม่อยู่ค่ะควรไปแนะนำควรไปปรึกษาค่ะไปปรึกษากำนันค่ะถ้ากำนันไม่อยู่ค่ะ ต้องไปปรึกษาในอำเภอค่ะ ถ้าในอำเภอไม่อยู่ค่ะควรปรึกษาผู้ว่าค่ะมันเป็นแบบนั้นค่ะนะ เออถ้าคุณแก้ไขปัญหาไม่ได้ค่ะนะ แก้ไขปัญหาไม่ได้นะกับชาวบงชาวบ้านค่ะควรลาออกค่ะลาออกซะ นะ ลาออกซะค่ะคุณปกป้องลูกบ้านไม่ได้ค่ะ นะ ถ้าคุณปกป้องลูกบ้านไม่ได้ก็ควรลาออกค่ะ นะถ้าคุณแก้ไขปัญหาไม่ได้ค่ะนะหนูเชื่อว่านะคะในพื้นที่พื้นดินตรงนี้ค่ะร้อยละเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะเป็นป่าสงวนทั้งหมดค่ะนะ มันเป็นแบบนั้นจริงๆค่ะ นะ อืมมันเป็นแบบนั้นค่ะ <laughs> บอกค่ะโอ้ยตอนนี้ออกมาสอนผู้ใหญ่แล้วนะเออควรทำนั่นทำนี่แต่อ้วนสวัสดีครับพี่รันอ่าออกมาสอนผู้ใหญ่บ้านแล้วนะตอนนี้ควรทำแบบนั้นควรทำแบบนี้ <laughs> มึงไปซื้อป่าสงวนนี่นะมึงอย่าให้เขามาช่วยมึงนี่นะมึงมีปัญหาแค่คนเดียว นะผมยังบอกอยู่บอกผู้นำอยู่ว่าอะไร นิ้วไหนที่มันเน่าตัดทิ้งแจ้งความจับมันซะ เออนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับพูดตามเรื่องตามราวไป จะเอาคอไปลองเขียงแทนมัน นะครับพูดไปตามนั้นเลยที่ดินแปลงสองมันจะได้จบ เออขึ้นไปเป็นพยานในชั้นศาล อ่าบอกว่ามีการเข้าไปบุกรุกจริง มันก็ได้จบมันได้สิ้นให้มันเข้าคุกซะ เออนั่นแหละคือการแก้ปัญหานะครับ การร้องเรียนป่าวงป่าแหว่งเกิดจากใครครับทีนี้ เกิดจากอีเวนนี้อีเวนนี้เป็นคนชี้จุด ให้มาหัวรู้นิมิต ไปร้องเรียน มึงจะทำไม่รู้นะ เออเขารู้กันทั้งบางแล้วตอนนี้มีแต่ส้นตีนเขาเลยยันหนังหน้ามึง นะโอ้ยังมีหนังหน้ามาสอนเขาให้เขาแก้ปัญหาอย่างนั้นให้เขาแก้ไขอย่างนี้ไปปรึกษาคนนั้นไปปรึกษาคนนี้โอ้โห ช่างรู้ดีจัง นะครับเออตายแล้วทีนี้ มันไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยกับผู้นำ มึงทำความผิดเออมึงกระทำความผิดแล้วใครจะมาปกป้องใครได้ ได้ไหมล่ะโอ้ยตายแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี
ดับไฟยังไงจะให้ดับไฟยังไง
อืม จะดับไฟยังไงนี่
ใช่ไหม
ฮะ
ดับไฟแบบไหน
แล้วจะดับแบบไหนเอามึงกระทำความผิดไง
เพราะทำผิดแล้วจะให้ดับแบบไหนก็คือ
อืม
ตรวจสอบแม่งทุกแปลงเลยไหมอ่ะเออให้เปลี่ยนมือยึดคืนไหมแบบนี้
เออเอาไหมล่ะ เออใครเปลี่ยนมือยึดยึดคืนเอาไหมใช่
เขาก็ทำได้แค่อย่างนั้นแหละ เออ
เจ้าหน้าที่การที่ลงพื้นที่ถ้าพบการกระทำความผิดเขาก็แจ้งความกล่าวโทษ มึงจะให้เขาปกป้องทำไม เวลาพ่อพระเอกโดนแม่นางเอกโดนทำไมมึงไม่ออกมาพูดแบบนี้
ดูลนๆยังไงเนาะ
อ่าเป็นดูร้อนรนนะกูดูแบบนี้นะนั่งไม่ติดแล้วครับพี่น้อง
<laughs>
เอฟ ซี รู้ตัวแล้วครับร้อนๆหนาวๆนี่แหละครับเล่นกับเล่นหมักไหลนี่มันย้อนกลับเข้าหาตัวเอง งูเออแม่นอกไส้กับหัวลูกนิมิตเนี่ยไม่ได้มีความปรารถนาดีกับมึงอยากให้มึงเข้าคุกปากหานั้นก็อะไรอยากให้ กล่าวว่าจะให้มึงจ้างมัน มันจะได้ค่าวิชาชีพโอ้อีโง่ ตัวเองหลักฐานทนทู่ โอ้ยนี่นะคะไถพรวนครั้งที่หนึ่งค่ะไถพรวนครั้งที่สองค่ะนี่นะคะที่ดินตรงนี้ค่ะไม่เคยไถมาเลยค่ะสิบปีไม่เคยไถค่ะแข็งมากๆค่ะ ฝานจนแตกค่ะนะธัญพันธ์ปลูกยงปลูกหญ้าให้ เอฟ ซี เราแดกค่ะ <laughs> กินง่ายเลยเนาะ เอฟ ซี มึงควายเนาะ <coughs> ได้
ที่ที่พูดใส่อ่ะผู้นำอ่ะนะ
อืม
ที่บอกว่าผู้นำบอกว่าโอ๊ยถ้าเป็นแบบเนี้ยเขาก็ทำกันทั่วทำกันอะไรอ่ะอืมนั่นหมายถึงเจ้าที่เขาพยายามให้อ่าทางผู้นำนี่เอ่อเตือนลูกบ้านว่าอย่ากระทำความผิด
อืม อืม ใช่
อืมถ้าทำความผิดคือไม่รอดค่ะ
ใช่ มันไม่รอด
จะไปเข้าหาผู้ว่าหรือจะเข้าหานายกรัฐมนตรีก็ไม่รอดค่ะ
ใช่ครับผิดก็คือผิดกฎหมายก็คือกฎหมายใช่ไหมล่ะ
มึงจะวิ่งไปหานายกมึงก็ไม่รอด
เออ ใช่
อืม
เออขนาดนายกทำผิดก็ไม่รอด
อืม
เห็นไหมล่ะ ทักษิณเป็นไงรอดไหมคุก
แล้วมาตำหนิว่าผู้นำไม่ช่วยเหลือไม่อะไรนะผู้นำไม่ช่วย
อืม ใช่
ลูกบ้าน
นะครับนะ
มาเอาอะไรไปช่วยคะช่วยคนผิดเขาจะช่วยเหรอคะเออ
เออเอาอะไรไปช่วย จะช่วยทำไมจะเอาคอไปลองเขียงแล้วครับ นะผู้ใหญ่น่าจะโดนทีนี้
ฉันเคยทำมาแล้วค่ะอืมเรื่องการร้องเรียนบดงบดาลเนาะค่ะคุณวะ
เออ อืมนี่นะคะฉันเคยช่วยเหลือมาก่อนค่ะนะ
เคยทำเหรอ
อืม ฉันเคยเคยเคยช่วยเหลือมาก่อนค่ะเรื่องการเจาะน้ำบาดงบาดาลค่ะ
อืม
อืมหนูนี่แหละค่ะเป็นคนช่วยค่ะ
เหรอ
อืม หนูเคยช่วยเหลือมาก่อนค่ะ
เขาช่วยยังไงอ่ะ
อืม
อืมลองช่วยเรื่อง
เรื่องการ เรื่องการร้องเรียนนะคะเรื่องเจาะน้ำบาดงบาดาลค่ะ อืมหนูเคยช่วยมาแล้วค่ะ
กูจะบอกให้นะการที่มึงบอกว่ามึงช่วยอ่ะมันไม่ใช่หรอกมันไม่มีการซัดทอดซะมากกว่า
อืม อืม ใช่
อืม
ไม่มีการซักทอดอารมณ์มึงเนี่ย
มันไม่มีการซัดทอดหาชาวบ้านมากกว่ามันถึงเรื่องมันถึงได้หยุดง่าย
<coughs> ใช่ เอาแล้วแม่เดี๋ยวเขาลองเขาก็ต้องมา
เอาทำไมถ้าเคียนซอยอย่างใด
เอาแม่เขาร้องเรียนบ้านมึงเอาแม่ทีนี้
อ่า
เอาร้องเรียนบ้านมึงเอาแม่เอาร้องเมืองบ่อนี่
มึงอย่ามาเอาดีเข้าตัวอย่ามาเอาอ่าคุณงามความดีเข้าตัวเลย
<coughs> ใช่ ใช่นี่ไง
เขาไม่ได้ซัดทอดหาคนอื่น่
ใช นะ
แล้วมาเรื่องน้ำบาดาลมึงช่วยยังไงอะกูถามดิ
นี่ช่วยยังไงทีนี้
ถ้าไม่มีการร้องเรียนเขาไม่มาค่ะเจ้าหน้าที่น่ะนั่นคืออะไรนั่นคือเขาไม่ได้ซัดทอดเขาไม่ได้ร้องเรียนใครต่อค่ะ
นะมันบอกว่า อืม
มันเลยจบง่ายนะคะ
เรื่องหลังคาล้ำมันก็มันช่วยได้มันพูดแบบนี้นะเออหลังคาบ้านแม่มันมันช่วยมันว่าถ้าไม่มีหนูมึงตายแน่นอนพวกมึงไหล
ขี่นี่
นะอียายแก่ๆมึงโดนแน่มึงได้ลือแน่ถ้าไม่มีกูช่วยพวกมึงน่ะ เออกูคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ให้นะนี่มึงพวกมึงถึงรอดบ้านพวกมึงนี่นะไม่งั้นโดนลือแน่มันไหล
อืม
อืมนะ
ที่พวกพรรคพวกตัวเองนี่ จะทำทุกวิถีทางเนาะ
ใช่
แต่ที่คนที่ตัวเองเกลียดหรือไม่ชอบนี่แม่งถล่ม
ใช่อ้าวเว้ยครับดีใจทีนี้
อืม ไปหาลายเซ็นไปหาอันเขาเรียกว่าอะไรวะ
ไปหาล่าลายเซ็น
ล่าลายเซ็นเออ
ใช่ไหมล่ะ
คนในพื้นที่เดียวกันเนี่ย
ใช่
ทำลายคนคนที่ตัวเองไม่ชอบ
ใช่มันก็
โอ้อย่าบอกอย่าพูดเลยกูรู้หมด
เหมือนกับล่ารายชื่อลายเซ็นให้ขับไล่ยูทูบเบอร์ออกไปเป็นแผนการของใคร
ล่าแล้วมีการจ้างด้วยนะ
จ้างอืม
เออค่าค่าลายเซ็นด้วยนะ
ใช่
มึงอย่ามาพูดดีเลยว่ะ
เอามาพูดความจริงสิ